สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ลูกหนังรายวัน เกมเปิดหัวคัดบอลโลกโซนยุโรปกลุ่ม D ที่สนาม Laugardalsvollur เมือง Reykjavik Iceland เปิดบ้านรับ Azerbaijan คิกออฟเวลาไทยตี 1:45 ค่ำคืนวันศุกร์ที่ 5 กันยายน 2025 เกมนี้สำคัญมากสำหรับทั้งสองชาติ เพราะในกลุ่มเดียวกันยังมีฝรั่งเศสกับยูเครนรออยู่ข้างหน้า การเริ่มต้นด้วยแต้มคือเรื่องใหญ่ของเส้นทางคัดเลือกครั้งนี้ครับ ก่อนเข้ารายละเอียดขอปูภาพรวมกันสั้นๆ ประวัติการเจอกันในทีมชาติใหญ่มีบันทึกเพียงครั้งเดียว และจบด้วยผลเสมอ 1-1 เมื่อปี 2008 ส่วนฟอร์มในคัดบอลโลกช่วงหลัง Iceland ชนะได้เพียง 2 นัดจาก 10 นัดหลังสุด ขณะที่ Azerbaijan ไม่ชนะเลย 10 นัดหลังในรายการนี้ เป็นแพ้ 9 เสมอ 1 ตัวเลขสะท้อนชัดว่าเกมนี้ใครเริ่มได้ลงล็อกก่อน จะได้เปรียบมหาศาลครับ สภาพทีมล่าสุดฝั่งเจ้าบ้านมีข่าวสำคัญคือ อาร์นอร์ซิกเกอร์ซันยังเจ็บ และโยฮันเบิร์กกุดมุซานถูกยืนยันว่าไม่พร้อมลงเล่น ขณะที่ฮอดูแมกนุซันไม่ได้ถูกเรียกติดชุดนี้ แต่ยังมีแกนรุกครบมือนำโดย AlbertGudmundsson รวมด้วยกลุ่มตัวรุ่นใหม่อย่างอาคอนอานาฮาราวซัน ออรี่ออสการ์ซัน และ AndriGudmundsson ด้านทีมเยือนภายใต้การคุมทีมของเฟอร์นันโดซานโตส ชุดผู้เล่นแกนหลักแทบไม่เปลี่ยนจากเดือนมิถุนายน มีข่าวร้ายคือบาดาวีฮูเซนอสเจ็บ แนวโน้มจึงต้องฝากความหวังไว้กับแกนคาราบักหลายราย ทั้งเอมิน Mahmudov และดาวรุ่งนาริมาน อาคุนซาเดครับ คาดการณ์ 11 ตัวจริงและแผนการเล่น Iceland 4-3-3 ผู้รักษาประตูโอลาฟสัน แนวรับพาวสัน เกรตาสัน อิงกาสัน เอเลอร์สัน กองกลางสเตฟานทอดาสัน วินลุมสัน ฮาราวสัน แนวรุก AlbertGudmundsson AndriGudjohnsen และ JonDagurThorsteinsson Azerbaijan 4-3-3 ผู้รักษาประตูชารุดิน มาฮัมมาดาลิเยฟ แนวรับอับบาสฮูเซนอฟ จาลานฮูเซนอฟ มุตตาฟาซาดา และยาซีจาฟาคูลิเยฟ กองกลางนูริเยฟ เอมิน Mahmudov และอิสมาอิล อิบราฮิมลี แนวรุก MahirEmreli เรนาดดาดาชอฟ และนาริมานอาคุนซาเด แนวโน้มรูปเกม Iceland ของกุนซืออานากุลเลาซันน่าจะวางโครง 4-3-3 เน้นสปีดจากด้านกว้าง กับการสลับตำแหน่งของฮาราวซันและ AlbertGudmundsson ในโซนฮาฟสเปซซ้าย เพื่อเจาะช่องหลังแบ็กทีมเยือน ส่วน AndriGudjohnsen จะทำหน้าที่เชื่อมระหว่างปีกกับมิดฟิลด์คอยฉีกตัวพาเซนเตอร์ตามออกมา เปิดพื้นที่ให้ตัววิ่งสอด ทางฝั่ง Azerbaijan ของซานโตส เกมรับวางลาย 4 คนค่อนข้างลึกและเล่นระเบียบ ชูจุดเด่นลูกนิ่งจาก Mahmudov กับลูกชิ่งจังหวะ 2 ของเอมเรลีถ้าหลุดแดนกลางได้จะโต้กลับเข้าหน้าเขตโทษได้อันตราย แต่ปัญหาคือช่วงหลังความแน่นอนในเกมทางการยังไม่ดี ต้องยืนระยะตลอด 90 นาทีให้ได้ครับ จังหวะดวลตัวต่อตัวที่น่าจับตา ฝั่งซ้ายของ Iceland อย่าง AlbertGudmundsson ปะทะการป้องกันร่วมกันของจาลานกับอับบาสฮูเซนอฟ ใครคุมพื้นที่ครึ่งช่องซ้ายได้ จะเป็นตัวชี้ทิศทางโอกาสลุ้นประตู ถัดมาในกรอบเขตโทษ AndriGudjohnsen ต้องเจอกับมุตตาฟาซาดาในลูกกลางอากาศ และการเข้าพื้นที่ระยะ 6-8 หลา ส่วนริมเส้นอีกฝั่ง JonDagurThorsteinsson มีโอกาสได้ลุ้น1ต่อ1กับจาสฟาคูริเยฟ ถ้าเอาชนะแรกได้ Iceland จะได้ครอสหรือชิ่งเข้าในทันที ด้านทีมเยือน MahirEmreli จะทดสอบการยืนตำแหน่งของคู่เซนเตอร์ อิงกาสันกับเกรตาสัน โดยเฉพาะการหาช่องระหว่างลาย และจังหวะฉีกไปรับบอลเสาไกลครับ สถิติพื้นฐานบอกเราว่าทั้งสองทีมระยะหลังในคัดบอลโลกยังไม่นิ่ง แต่ด้วยการเล่นในบ้าน บวกสภาพแวดล้อมสนามและแรงส่งจากผู้ชม Iceland ดูครบกว่าเล็กน้อย โดยเฉพาะชิ้นส่วนเกมรุกที่สร้างสรรค์ได้หลายทาง มองเกมนี้ Iceland น่าจะเบียดชนะด้วยสกอร์1-0ครับ ถ้าชอบการพรีวิวแบบเจาะลึก ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิป บอกเราหน่อยว่าอยากให้ทำคู่ไหนต่อไป ลูกหนังรายวันพร้อมจัดให้ครับ